สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ช่องหมอลำเก๋ค่ะวันนี้เราสิมาตำ ตำทะเล แบบใส่พริกสองเม็ดนะคะนี่ ใส่พริกสองเม็ด <laughs> เพิ่นบ่กินเผ็ดวะนะ ตำทะเลนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ขนมจีนลงไป ซิมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พี่น้อง ค่ะพี่น้องอันนี้คือรสจัดจ้านนะคะ เผ็ด อันนี้คือตำหอยโข่งนะคะ ตำหอยนา นี่ค่ะ ต่อมากับตำมั่วค่ะ ตำปลา
ครบแล้ว แล้ว ขายดีไปที่น้ำที่ทา บ่มีหอดเวลากินข้าวแบบนี้ ตีโคกดิ
สี่หก ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ อย่าเสียบใส่ได้ปะเนี่ย ตำดีได้
พักเลย อันนี้คือตำปลาพี่น้อง
ตำแซ่บ เดี๋ยวหน่อยจะเพื่อนทำหลายคน
จับ
คนคือกันเด้
แล้วก็มาเริ่มขนมจีนนะคะ
อ
ขนมจีนหนึ่งชุด
เขียนกระดาษหน่อยนะ เขียนเรื่องเขียนอยู่เด้ ตัดเลย ยังอันนี้มา
ค่ะสำหรับปิ้งตับไก่เฮาก็เหลืออยู่สองไม้เนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้กำลังใจนะคะ มือแรกแหกหมานค่ะพี่น้อง วันนี้น้ำยาขนมจีนเนาะเฮ็ดหม้อที่สองเนาะค่ะนี่อันนี้น้ำยาป่านะคะ ที่สองค่ะพี่น้อง ส่วนผักเฮาก็เหลือบ่หลายเนาะค่ะ ถ้าเป็นคือซุมื้อนี้ถ้าขายซุมื้อคือมื้อนี้ก็สิดีอยู่เนาะค่ะ อันนี้คือ มีตำหอยโข่งด้วยนะคะ แล้วก็ ตำกุ้งสดตำหมูยอตำ ทะเล แล้วก็ มีตำปลาตำปูปลาร้าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ส่วนประกอบของเฮาเนาะค่ะ แล้วก็มีตำข้าวโพดเนาะค่ะ ส่วนมื้อนี้เนาะค่ะกับ กับทั้งขายไปแล้วก็ซื้อของเอาเงินไปลงทุนแน่เนาะค่ะพี่น้องกะกับมื้อแรกกับบ่ทันได้ว่าได้ว่า จั่งใดเนาะค่ะกะ ลงทุนหลายเติบอยู่ค่ะนี่น้ำปลาร้าเฮาก็บุกเข้ามาเนาะค่ะประมาณพอดีละ เบิ่งกันมันเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจเก๋นะคะแล้วก็ ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน พากันพ่อหูว่าเก๋ขายพี่น้องเพิ่นลังมากเนาะค่ะ เพิ่นลังมามาอุดหนุน มากินขนมจีนนะคะวันนี้ขนมจีนเฮากับหมดไปแล้วเนาะค่ะ อันนี้หนึ่ง อัน ส่วน อันที่สองนะคะกะไก่ไก่จะหมดแล้วเนาะค่ะ มื้ออื่นก็สิได้ซื้อขนมจีนเนาะค่ะ ส่วนบกฮุงเฮาก็บ่ได้ลงทุนหลายอย่างเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะฝากในเด้อค่ะพี่น้องฝากร้านในเด้อนี่ค่ะ ตรงข้าม ประตูโค้งวัดชัยประสิทธิ์มงคลหรือว่าวัดกลางเนาะค่ะวัดกลางบ้านแพงเนาะค่ะพิกัดบ้านแพงนะคะมีมีคุดต่ำค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะฝากช่องหมอลำเก๋น้ำในเด้อค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้เก๋น้ำในเด้อคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย